สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอ่อ วันนี้ ผมได้เข้ามาอยู่วัดที่บ้านแล้วนะครับ มาอยู่ได้สองสามวันแล้ว เดี๋ยวจะไปป่า ไปปลูกต้นไม้ ที่ป่าปฏิบัติธรรมนะครับ ที่ผมเคยถ่ายตอนไปสวดมนต์ไหว้พระ ตอนเข้ากรรมฐาน เมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชม นี่ปลูกต้นลำดวนครับเนี่ย นี่ ป่าสามป่าสาม นี่ นวร นี่ที่ป่าสามนะครับ นี่ครับ ปลูกจะเสร็จอยู่แล้วล่ะเพิ่งมาถ่าย เพราะว่า เพิ่ง เอากล้องมานะ ทางนู้น นี่ นู้นปลูกข่า นู่น ตะกร้าหนึ่ง อันนี้ป่าสามนะไปทางนู้น เมื่อวานผมไม่ได้มา เมื่อวานต่อสายไฟอยู่ที่วัด วันนี้ก็ ว่างเสร็จแล้ว มาช่วย ตรงนี้ป่าสามถัดไปก็ป่าสองตรงนู้นที่เขาทำ ห้องน้ำที่จัดปริวาสเป็น ป่าไผ่นะครับ จะเปลี่ยนที่จัดปริวาสตรงนู้น เดี๋ยวค่อยไปดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวปลูกก่อน ตรงนี้คือป่าสามนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นพระพุทธรูปนะมาตั้ง เรียงไปนู่นเลยนะ นี่เป็น เป็นคลองเป็นป่า เป็นปลาไหมครับ ตรงนี้เป็นแพนะ เป็น พระมหาจักรพรรดินะครับ โยมสร้างถวาย มีเจ้าภาพทุกองค์นะครับ นี่เป็นกุฏิ ที่รับรอง พระครูนะ อันนี้ขุดเป็นวง ครึ่งวงนะแต่ ที่ป่าสองนี่น่าจะขุดรอบนะท่านผู้ชม ปลูกต้นไม้ เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ ฝนก็จะมาอีกแล้ว อันนี้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เพราะว่าไม่ได้เดินไฟมานะ ตรงนั้นก็เป็นกุฏ ที่พระมา อยู่ ตอนกลางคืนนะ มาปฏิบัติธรรมมานั่งกรรมฐาน ตอนเช้าก็ออกไปบิณฑบาตที่บ้าน ตรงนี้บ้านสะเดาน้อยออกไปทางนี้ ส่วนพระที่อยู่ที่วัดก็ออกไปบิณฑบาตตามหมู่บ้านนะครับ เมื่อกี้ปลูกตรงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ขุด มาทางนี้ไปนู่น ก็รับน้ำมาจากนู่น ปล่อยน้ำออกไปทางนู้นนะไม่ได้รับน้ำ ปล่อยน้ำออกไปทางนู้น ผมยังไม่เคยเดินออกไปทางนู้นสักทีเลย ป่าเยอะ อันนี้ป่าสามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปป่าสอง ไปปลูกเสร็จแล้วนะ ไปป่าสองกันเลยดีกว่าครับ เอ้ยเข้าไปป่าสอง ป่าสองป่าสอง หลวงตามาตัดหญ้าตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำป่าลำดวนนะ นี่ ตรงนี้เป็นเขตป่าสองทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ตรงนู้น ดู เย็นไหมครับท่านผู้ชม บรรยากาศเนี่ยครึ้ม อันนี้ป่าสองครับ ต่อไปก็เป็นป่าไผ่ นี่ ป่าหนึ่ง นี่ป่าไผ่ครับ ตรงนู้นที่ขุดน้ำ เอ้ยขุดบ่อลอกคลองนะครับตรงเนี้ย แล้วก็ถมที่ตรงนู้น ตอนแรกตื้นหมดแล้ว ดูต้นไผ่ ล้ม ตรงนี้ เป็นถนนหมด น้ำขังไหม ล้มหมดแล้ว เขามาทำห้องน้ำ ไว้ปฏิบัติธรรมนะท่านผู้ชม ทำห้องน้ำ นี่เห็นไหมป่าไผ่ ตรงนี้ นี่บริเวณป่าหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชม นี่นะครับ ตรงนี้ พระครูมาปลูก ต้นไม้ เดี๋ยวตัดหญ้าเดี๋ยวจะปลูกข้างหน้า นี่รากไม้เห็นไหม ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องน้ำ ไว้ปฏิบัติธรรมนะ น่าจะเปลี่ยนสถานที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ตรง ป่าไผ่นะตรงนู้น ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ เมื่อวานไม่ได้มานะ ฝนก็จะมาแล้วนะครับ นี่รากไม้ ไม่รู้ถอนมาจากไหนนะครับมาตั้งไว้ รั้ว ตรงนี้ก็ทำห้องน้ำข้างหน้าก็ทำห้องน้ำนะ ข้างหน้าโน้น ตรงนู้นเป็น ห้องน้ำเหมือนกัน ฝั่งโน้นก็ทำนะครับ น่าจะทำเป็นที่ปฏิบัติอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับท่านผู้ชม นี่บริเวณนี้ปลูกต้นมะพร้าวนะ ตอนนี้ต้องรอตัดหญ้าก่อน ตรงนี้ก็ทำห้องน้ำ ไว้รองรับการปฏิบัติธรรมนะครับ ฝั่งนู้นก็ ลอกคลองอันเก่า แล้วเอาดินไปถมตรงนู้นนะครับตรง ที่ป่าไผ่ นี่รากไม้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะถอนหรือเปล่าครับ ช่างมาทำห้องน้ำนะครับ ตากำลังตัดหญ้า นากำลัง ขุดดินปลูกต้นไม้ ดู ในรถไถ ฝนตก หญ้าขึ้นดีดี น้ามาช่วยตัดหญ้านะเฮ้ยอา มืดใหม่แล้วท่านผู้ชม อันนี้ทีมงานปลูกนะครับ รอบสุดท้ายแล้ววันนี้ เหลืออยู่สิบกว่าต้นครับ เสร็จนี้ก็น่าจะกลับวัด ไปทำวัดเย็นนะครับ นี่น้ามาช่วยตัดเฮ้ยอามาช่วยตัด มืดนะ มืดมาแล้วเนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้บริเวณอยู่ฝั่งตะวันออก ฝั่งนี้ก็เป็นเมน ตรงนี้คือที่พักผม เข้ามาอยู่วัดได้สองสามวันแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็กวาด ลานโบสถ์นะข้างใน นกพิราบขี้เต็มเลย วันนี้ก็ จะไป ปลูกต้นไม้ที่ป่า ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ทางนู้น นู่น ก็ไปไกลเหมือนกันนะ ไปกันเลยครับ วันที่สองครับท่านผู้ชม เมื่อวานก็ปลูก ต้นลำดวนกับ ต้นแคนานะ วันนี้มา ใส่ปุ๋ย นี่จาน ตัดตรงนี้แล้วนะตัดหญ้า ตรงที่ผมพาเดินมาดูเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวรถเข็นไปใส่ปุ๋ยก่อนครับ ดูนะครับเดี๋ยวถ่ายดู เมื่อวานปลูกทางนู้นนะ นี่ จันมาตัดตรงเนี้ย พักเที่ยงอยู่ ที่ผมพาเดินไปตรงนู้นเมื่อวานเนี่ย สุดเขต บริเวณวัดตรงมุมนู้นนะครับ ถึงตรงนี้ แล้วก็เป็นถนน นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ ฝั่งนู้นก็ห้องน้ำข้างหน้าก็น่าจะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้จะ เป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ก็น่าจะตัดหมดหญ้า รากไม้เต็มเลย มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เอารถเข็นไปใส่ปุ๋ย ไป ใส่ต้นไม้ที่ปลูกเมื่อวาน ไปเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ลอกคลองจากตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนเล็กๆเองตื้น ต้นไผ่เยอะมากเลย ตรงนี้เป็นทางเข้านะ ลอกไปถึงตรงนู้นนะ ขุดลึก เอาดินไปถม ตรงเนี้ย ป่าไผ่ตรงนี้นะ นี่ทำความสะอาด ทางนู้นก็ปลูก แคนา มะพร้าวข้างหลังก็ ปลูกต้นอะไรไม่ทราบนะ ปลูกไว้เยอะแล้วนะครับ จานแกกำลังตัดหญ้าข้างหลัง อันนี้ป่าหนึ่ง ถัดไปนิดนึง เลยไปประมาณ ไม่ไกลครับก็จะเป็นป่าสอง อยู่ใกล้ๆกันนะป่าสองเสร็จแล้วก็เป็นป่าสาม ฝั่งนี้เป็นบ้าน ผมจะเดินลัดมาตรงนี้แหละ เดินมา เดี๋ยวรอปุ๋ยก่อนครับท่านผู้ชม ตอนนี้ พักเที่ยงอยู่ นี่นะครับ เย็นมากเลย ฝนมันจะตกอีกแล้วเนี่ย ฝนตกน้ำ ขึ้นเยอะเลยนะเมื่อวานน้ำไม่เท่านี้ เมื่อคืนฝนตก ตอนเย็น ตอนกลางวันก็ตกตอนเย็นก็ตก ตอนที่ทำวัด แล้วก็หยุด แล้วตอนคืนก็ตกอีก หลวงตา หลวงตาทำอะไรอ่ะ กำลังผสมปุ๋ยนะ ทำร่อง ใส่ปุ๋ยไปแล้ว หลวงตาตัดเสร็จแล้ว วันนี้พอแล้วไปทำวัดเย็น รดน้ำดีนะไม่มีแดดวันนี้
យមដល់ពីរត្រាបឡាមេត
ได้เวลาทำวัดเย็นแล้วท่านผู้ชม เพิ่งกลับมาถึงนะ ไปที่ป่าหนึ่ง ตอนนี้ จะเข้าไปทำวัดที่โบสถ์ ทำวัดเย็นทุกวันนะครับที่นี่ แต่บางรูปอยู่ที่ป่านะ ท่านจำวัดอยู่ที่ป่าช่วงนอกพรรษาจะไปทำปลูกต้นไม้อะไรต่างๆบางรูปก็จะไม่กลับมา บางรูปก็กลับมาทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็ กลับไป นั่งกรรมฐานที่ ป่า ตอนเช้าก็กลับมาตีสามกว่าๆก็กลับมาเพื่อที่จะ มาทำกิจวัตรประจำวันตอนเช้าแล้วก็ออกไปบิณฑบาต แล้ว ทำวัดก่อนนะครับท่านผู้ชม ทำวัดเย็นเสร็จแล้วท่านผู้ชม วันนี้ ไม่ได้นั่งสมาธินานนะ อาจารย์พาเลิกไวเพราะว่า ทำงานทั้งวันเลย ที่จริง ท่านพานั่งเป็น สองสามชั่วโมงนะ วันนี้เลิกไวหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดู มืดแล้ว เมื่อกี้นกแสกร้อง เพิ่งได้ยินมาเนี่ย ส่วนมาก พระท่านพักอยู่ฝั่ง ตะวันตกฝั่งข้างหลังนู้นนะครับหมด นี่อยู่ฝั่งนี้มี ผมกับหลวงตา ส่วนอาจารย์ที่พาสวดท่านอยู่ตรงนี้ ผมก็อยู่ฝั่งนี้ ผมอยู่เขตชายแดนครับ เหมือนเคย นี่ข้ามไปฝั่งโน้นก็ ป่าช้าเมนนะครับ นี่ ทางนี้ หลวงตาท่านหายท่านก็จะไป จำวัดอยู่ที่ป่า ที่ป่าสองนะครับ ว่าท่านจะไป ตัดหญ้าไปอะไร ปรับ เพราะว่าอยู่ที่นั่นท่านก็มีกุฏิถ้าท่านไปอยู่ที่นั่น ตอนกลางคืนผมก็จะอยู่คนเดียวตรงนี้ ท่านจะไป ปฏิบัติธรรมตอนกลางคืนนะครับ ตอนคืนท่านก็จะ ไป จำวัด ไปนั่งสมาธิ เจริญภาวนาอยู่นู่น พอตอนเช้าท่านก็กลับ แต่ นี่ท่านไม่สบายนะ พอดี น่าจะตากแดด บูบเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกนะ พอดี เพิ่งกลับมาพักฟื้นอยู่ ท่านก็บ่น อยากไปป่าเพราะว่า ทุกคน มีแต่ พระทั้งหมดเข้าไป ปรับ ไปปลูกต้นไม้อยู่ที่นู่นหมดนะ มีอยู่ไม่กี่รูปกัน นี่ก็มืดแล้ว เดี๋ยวขึ้นที่พักเลยนะท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ทางนี้มืดนะ